สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมนะครับนิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีอีกแล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะลองปลุกชีพนะครับน้องเจมม่วงลูกรักของผมนะครับที่ผมเนี่ยใช้แบกทีมมาหลายปีมากนะครับสำหรับน้องเจมม่วงเนี่ยลองเอากลับมาเล่นดูว่าน้องจะมีความดีความชอบบ้างหรือเปล่านั่นเองหลังจากที่โดนตัว โดน nerf ไปนะครับแล้วก็ห่างหายไปนานเลยสำหรับตัวเจมม่วงนั่นเองนะครับผมมา ก่อนอื่นเลยครับสนับสนุนโดยเพจ Lungyut Channel เลยครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับระบบ iOS นี่ตึงมากๆนะครับอยากได้แพ็คไหนอยากได้ ruby เท่าไหร่นะครับทักบอกลุงได้เลยนะครับเติมเยอะมีส่วนลดให้นะครับผมต่อรองได้เลยเจม่วงนะครับเจม่วงเนี่ยแน่นอนครับเป็นธาตุมืดนะครับเวลาเจอธาตุแสงเนี่ยก็จะ บึ้มบั่มหน่อยนะครับเวลาเจอธาตุแสงเนี่ยเจอ damage เจอ Necromancer เจอ Balrog เนี่ยนะครับแน่นอนครับน้องยืนแทบจะไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเวลาเจอธาตุมืดด้วยกันหรือว่าเวลาเจอธาตุปกติเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะต่อกรได้เหมือนกันนะครับ skill หนึ่งเลย เป็น skill เพิ่มพลังการโจมตีแม่นยำแล้วก็อะไรใช้ทักษะธรรมดาครับเรามาดู skill 2เลย skill 2เนี่ยก็คือ stun นะครับ stun แบบเป็นการเปลี่ยนร่างนะครับยาวๆไปเลยนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นตัวตัดแร่นั่นเองนะครับผมใส่เกียร์ตามนี้เนาะ หลบ skill ต้าน skill นะครับใส่เต็มที่เลยเดี๋ยวเราลองไปดูความแม่นกันในด่านสุดท้ายเลยแล้วกัน นะครับ444เลยเราอยากจะดูความแม่นของน้องดีกว่านี่ไปเลย ผมเอาท่านอายออกไปก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวเจม่วงเข้ามาเล่นเองนี่เอานาฬิกาปลุกไปช่วยด้วยเอา เสกหน่อยปิ๊งปิ๊ง ความกว้างของ skill เจม่วงครับเสกยันหน้าป้อมครับอันนี้คือเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขาครับก็คือเขาเสกโดนยันหน้าป้อมเลย นะครับระยะของเขาเนี่ยโคตรไกล <laughs> อันนี้คือถ้าเขาได้ยืนยิง skill เนี่ยนะครับแน่นอนครับติดทั้งแผงครับเจม่วงเป็นตัวละครที่เดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มเห็นกลับมาแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยเห็นในลีกเนี่ยเริ่มคนใช้เยอะนะครับจะมีสล็อตอีกตัวหนึ่งเลยครับสล็อตแล้วบวกกับเจม่วงโอ้โห สล็อตเจม่วงมูนเยลลี่แล้วก็เป็นหุ่นไลกาเลยครับจะเห็นตัว stun ตัวเปลี่ยนร่างประมาณเนี้ยเยอะมากๆโอ้โหดูดิดูความแม่น <laughs> อันนี้คือผมใส่ธนูนะครับที่เป็นโจมตี skill โดยแน่นอนด้วยเพราะฉะนั้นน้องก็เลยจะค่อนข้างแม่นแบบสุดยอดนะครับปกติแล้วเนี่ยน้องถ้าไม่ใส่โจมตี skill โดยแน่นอนก็ได้นะครับเจม่วงเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้โจมตี skill โดยแน่นอนแต่ว่า เราอยากได้แบบความ 100% เราก็ใส่ไปนั่นเอง เพราะว่าเวลาเราเล่นเองครับใครที่เล่น PVP อย่างหนักหน่วงนะครับจะรู้เลยหรือใครที่เคยเจอเจม่วงจะรู้เลยครับใส่เกียร์จันทา3ชิ้นแบบ หลบ skill ลดแร่ลด cooldown ranger 3อย่างเนี่ยให้มันครบเท่านั้นครับโจมตี skill โดยแน่นอนไม่ต้องใส่ครับเจม่วงก็ยัง skill แม่นมากๆนะครับใส่แม่นทุกธาตุนะครับแม่นโดนทุกตัว ยกเว้นตัวที่มันมีการต้านการเปลี่ยนร่างนะครับก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาปู่นั่นเอง เจม่วงก็จะหยุดนาฬิกาปู่ไม่ได้แต่หยุดตัวอื่นได้นั่นเองไป อ่ะปล่อยทีมแบบ full team ออกมาเลย เดี๋ยวเราลองไปเล่น PVP ดูเพราะว่าช่วงนี้ PVP ผมขึ้นมาไกลนะครับหลังจากที่รีลีกรอบที่แล้วเนี่ยผมไปตะลอนอยู่ใน Master 3นี่นานหน่อยนะครับลีกตอนรีลงมาแล้วเนี่ยทีมผมมันก็เลยจะลีกมันจะลอยๆแล้วก็จะเจอแต่ทีมโหดๆทั้งนั้นเลยนั่นเอง มา ก็ตอนนี้ก็วันอังคารนะวันอังคารอยู่เพชร1โอ้โห อังคารเพชร1นี่ก็ Master 2ป่ะเกือบเกือบ Master 2แล้วทีมที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้เลยแบบบึ้มบั้มมาก <laughs> บึ้มบั้มมากเลยครับอ่ะเจอบาวร็อกกับเนโคเมนเซอร์อ่ะลองดูเจม่วงสิโอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้คนไทยนี่หว่าใช่ไหม คนไทยไหม เอ้ยคนไทยโหเกือบแล้วขอข้ามก่อน นี่เจม่วงเจม่วงสล็อตนี่ที่ผมบอกเลยนี่หุ่นไลกา3ตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย combo เพิ่มแร่กับ ตัวแร่หนืดเนี่ยมันใช้คู่กันแล้วมันได้ครับคือมันดีมากตอนนี้นะครับ เอาตัวหนืดนะครับออกไปก่อนนะครับช่วงนี้คือใครที่ใช้ตัวหนืดเต็มทีมก่อนหน้านี้เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเอ้ย เดือนนี้นะครับตัวหนืดเนี่ยหายไปเยอะมากตัวหนืดนี่ก็คือแบบเล่นแทบไม่ไหวเลยปล่อยมาโคตรเยอะแต่ก็ไม่ค่อยหนืดนะครับผลของการตัวหนืดเนี่ยมันติดน้อยมากๆถ้าเทียบกับตัวเพิ่มแร่แล้วก็ตัดแร่นั่นเองดูเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยตัดแร่ตัดแร่ตัดแร่ โอ้โหนี่อันนี้ตัดแร่ได้ไหมเพิ่มแร่โอ้โหคือทีมคือสุดมากนะครับนี่คือเอาเจม่วงยอเอาเจม่วง140มาเลยอย่างนี้ต้องจัดซะแล้ว ถ้า <laughs> ทีมเขาเกียร์ไม่มากพอผมว่าก็น่าจะพอชนะได้อยู่ อ่ะ ลองสังเกตครับ เจม่วง ว่าจะสามารถเสกใครเป็นรูปปั้นได้บ้างหรือเปล่าขยายหน้าจอโอเคไม่ใช่ขยายดิต้องซูมออกซูมออก เจม่วง ปิ้วๆหน่อยลูก โอเคเห็นไหม เจม่วงครับ ใครที่มีสะสมอยู่ในคลังนะครับแล้วก็แบบ อาจจะไม่ได้จับมาเล่นแล้วหรือแบบรอวันที่เจม่วงมันกลับมาพังงาดอีกครั้งเนี่ยตอนนี้คือผมการันตีได้เลยว่าตอนนี้เจม่วงเริ่มกลับมาดูดีขึ้นนะครับหลังจากที่หายเงียบไปนานนั่นเองนะครับยิ่งเป็น combo แร่หนืดด้วยนะครับตอนนี้คือ combo แร่หนืดคือมันปรับมานะครับถึงเปอร์เซ็นต์ในการติดของแร่หนืดเนี่ยจะไม่เยอะนะครับจะโดนปรับขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแต่ว่ามันก็เห็นผลมากๆนะครับแร่หนืดตอนนี้เนี่ยตัวเลขที่โดนปรับมันเนี่ยมันน้อยมากๆมันแค่แบบแค่นิดเดียวแต่ในเกมตอนเราเล่นจริงๆเนี่ยโอ้โหแร่หนืดคือตอนนี้คือมาโนหนึ่งครับแร่หนืดเพิ่มแร่ 1,000 ครับ ตอนนี้คือไอหยุดเวลาเนี่ยไม่ใช่หยุดเวลา ตัวหนืดตัวหนืดเนี่ยหรือว่าไอเพิ่ม cooldown ranger เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างจะไม่ไหวแล้วนะตอนนี้นะครับผมใช้มายากลผมใช้ combo ตัวหนืดเนี่ยก่อนหน้านี้ใช้มาเหมือนกันนะครับแล้วในเดือนนี้เนี่ยก็คือสังเกตได้เลยว่าปล่อยเท่าไหร่ก็ไม่หนืดนะครับมายากลนาฬิกาโป ปล่อยหลายๆตัวมา combo กันก็ยังไม่หนืดนะครับสำหรับตัวเนาะแต่ว่าแร่เนี่ยโอ้โหปล่อยมา 3-4 ตัวนี่คือแร่ก็เริ่มไปแล้วนั่นเอง ดูนี่เจม่วงครับเห็นบ่อยเลยตอนนี้ แต่แก้ทางเจม่วงครับก็คือใช้บาวล็อกใช้ Necromancer ครับแล้วก็ใช้นาฬิกาปู่3ตัวก็อยู่เลยครับ ใช้ บาวล็อกตัวเดียวก็ไหวครับ Necromancer ตัวเดียวก็ไหวเพราะว่าเจม่วงเนี่ยมันแพ้ธาตุแสงเหมือนเดิมครับแพ้ธาตุแสงตรงๆเลย นายศิลปะตัวจริงหรือตัวปลอมไม่รู้ไม่ชี้ข้ามไปก่อนนะครับมีนายศิลปะนายศิลปินนายศิลปะอะไรไม่รู้นะครับชื่อตอนนี้คือตั้งชื่อกันโอละเวงมากเลยครับใน PVP ตอนนี้คือใครเป็นใครคือผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ไป ขอแบบ ไม่เจอเบลล็อกได้ไหม <laughs> เพชรหนึ่ง เพชรหนึ่งขอมาเจอเบลล็อกโอ้ยอันนี้ตัวอะไรอะ โฮมรัน อันนี้คือปั้นมาเพราะความชอบใช่ไหมเหมือนว่าตัวนี้มันไม่ได้เก่งไม่ใช่หรอ โอ้โหแต่9ดาว max โอ้โห9ดาว max ทั้งทีมอันนี้ขาดตัวเดียว ไม่ไหวไม่ไหว ตอนนี้ไหวไม่ไหว บาร็อกเติร์ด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 9ดาว max โอ้โห9ดาว max 2ตัวเลย โอ้เด็กแว้นเด็กแว้น อ่ะลองดู มา ถ้าเราหยุดศัตรูนะครับเราใช้เจม่วงหยุดศัตรูเอาไว้ก่อนได้เนี่ยเราก็จะได้เปรียบครับแต่เจม่วงส่วนใหญ่กว่าจะ action skill กว่าจะวิ่งกว่าจะแบบ <laughs> กว่าน้องจะยิงปิ้วๆได้ทีนึงเนี่ยโอ้น้องโดนเบาล็อก ตุ้มเดียวหายไปหมดแล้ว ก็เลยแบบต้องรอจังหวะครับคือผมรอให้เอเลนฝั่งตรงข้ามเนี่ยกระโดดเข้ามาครับพอเอเลนกระโดดเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เจม่วงเนี่ยมันอยู่นอกระยะ skill ของฝั่งตรงข้ามที่เป็นตัวแนวหลังของเขานะ พอมันอยู่นอกระยะปั๊บทีนี้เนี่ยเจม่วงมันก็จะเสกได้เสกจากข้างหน้าไล่เข้าไปประมาณกลางๆได้มันก็จะโดนบาวล็อกเนี่ยพอโดนบาวล็อกแล้วเนี่ยทีมเราจะค่อยๆกลับมาได้นั่นเอง โหแต่ทีมนี้ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันทีมนี้ก็โหดเหมือนกันสังเกตดูครับรูปปั้นโอ้โหรูปปั้นหิน โอ้ยฝั่งตรงข้ามพีชีพโอ้โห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  มีใครสังเกตเห็นไหมเมื่อกี้โอ้พีชีพแบบพุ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 บ วิญญาณดำๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยพีชีพ โหน่าจะเป็นของโอลิเวอร์นะครับไม่งั้นก็บากิเมื่อกี้ เจม่วงได้ยืนปล่อย skill บ้างไหมไม่รู้ โอ้มาเจอ Necromancer แบบนี้เจม่วงเราจะไหวไหมเนี่ย เจม่วงแล้วก็เห็น มีคนดูนะครับมีไม่แน่ใจว่าลองกิวเราหรือเปล่าที่แนะนำมาว่าเอ้ยพี่ ลองใช้เจม่วงในเกมเล่นเองดูสิอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือไม่ไหวละ <laughs> มันดันไปไม่ได้อ่ะไกลทองฝั่งตรงข้ามมันอันนี้เกินไกลทองฝั่งตรงข้ามมันเก่งเกิน โอ้โหแล้วเราโดนแล่หนืดแบบแล่หนืดขั้นสุดอ่ะโอ้โห แพ้แล้วดูท่าแล้วเนี่ย Damage เยอะเกินไปไหนเนี่ยโอ้โหอ่ะยื้อกันหน้าป้อมอ่ะโอ้โหไม่ใช่ดิเออใช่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 แร่หนืดแร่หนืดครับอันนี้คือเราเจอแร่หนืดด้วย ตัวอะไรอะไม่แน่ใจเขามี แร่หนืดเขามีเบลล็อกตัวเดียวไม่ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแร่หนืดเบลล็อกตัวเดียวมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวก่อน อ่ะโอเคอ่ะยื้อไปสักพักหนึ่งครับกด auto ไปเผื่อมันจะพอเผ็ดได้บ้างเลยครับพริกนั่นเอง <laughs> เล่นมุกอะไรกันนี่มุกหรือเปลือกหอยนะขยะหอยริมชายหาด โอ้โหโอ้โหโอ้โหเบาล็อกฝั่งตรงข้ามอยู่กันเป็น10ตัวเลย บัตเตดฝั่งตรงข้าม9ดาว max ใช่ไหมอะ เนี่ยบัตเตดในร่าง9ดาว max ครับมันก็มีความเก่งของมันอยู่นะครับถ้าแบบ ใส่เป็นเกียร์โจมตี skill แน่นอนหนักๆนะครับ อันนี้คือโอ้ hurry up แล้วอย่างนี้ก็แพ้ดิ damage แบบนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยยื้อตั้งนาน ยื้อเพื่ออะไรนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่เอเลนกระโดดไป เฮ้ยฝั่งตรงข้ามหายหมดเฮ้ยแต่เขาเหลือเบาร็อกกับไก่ทองอีกหนึ่งฝูงโอ้โห แพ้เลย แร่หนืดทำไมมันหนักขนาดนี้อ่ะหรือว่าไก่ทองความสามารถ9ดาวจะเป็นแร่หนืดด้วยอีกตัวหนึ่ง มีโอกาสสูงครับเพราะว่าแร่มันหนืดขนาดนี้เพราะว่าตัวเบาล็อกตัวเดียวมันไม่น่าจะเป็นไปได้ขนาดนี้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน โหแพ้เบาล็อกครับถ้าแสงมันเยอะเกินไปเจม่วงเราก็เลยยืนไม่อยู่แต่ถ้าใช้เจม่วงกับสล็อตครับผมบอกเลยชิลนะครับชิล มันก็มีตัดแร่ตัวเดียวนี่ใช่ไหม แร่เราไม่ค่อยวิ่งเลย เดี๋ยวนะขอเช็คแป๊บ ตัดแร่ก็มีแค่ตัวเดียวนี่ ตัดแร่ตัวเดียว โอ้แล้วทำไมทำได้ขนาดนี้อะแร่เราไม่ยอมวิ่งเลยอะ โอเคอะก็อาจจะเป็นความโกงของบอทในลีกนี้ก็ได้ไปกันต่อครับ เฮ้ย Necromancer คนเอากลับมาเล่นแล้วเหรอ เลมเอมิเลียบากิอ่ะไป คือเลือกไม่ได้ครับพอลีกมันสูงแบบนี้แล้วเนี่ยเราเลือกก็เสียเวลาเปล่าแล้วผมบอกเลย คือตัวละครมันจะเหมือนกันแล้วนะครับลีก พอลีกมันสูงๆแบบระดับหนึ่งแล้วเนี่ยตัว Ranger มันจะเหมือนกันหมดแล้วนะครับอันนี้คือวัดกันที่ bot วัดกันที่ step วัดกันที่ item วัดกันที่เกียร์เลยตอนนี้ นะครับไปวิ่งไป โอ้ชากะ ฝั่งตรงข้ามโจมตี skill โดยแน่นอนกี่ชิ้นเนี่ย และเช่นเคยครับเจอ เบาร็อกไอไว้ผมก็คือง่อยเลย <laughs> ไอไว้ผมก็คือกลายเป็นผักเป็นปลาเลยนะครับตายรัวๆเลยไม่ไหวนะครับโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว บากิเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยด้วยนี่ใช่ไหมโอ้โหโอ้โห โอ้โหบากิกันน้ำแข็งเอายอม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  เต็มที่เลยครับ อ๋อคนนี้คนเดิมนี่หว่าใช่ไหมที่เรารีเจอทีแรกแล้วเราว่าจะตีว่ะเราลืมดูชื่อ <laughs> เราก็ดูแต่ธงอย่างเดียวเลย โอเคเกียร์น่าจะดีกว่าเยอะครับคือถ้าเกียร์ไม่ดีกว่าเยอะนี่มันก็ทำไม่ได้ขนาดนี้ครับเห็นไหมเกียร์ดีกว่าเยอะโอ้โหเกียร์วิ่งด้วยในขณะที่ผมในเกียร์บ้านๆนะเป็นเกียร์บ้านๆจริงๆมาถึงลีกขนาดนี้ได้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันทีมผมเลยครับกว่าจะปั้นขึ้นมากว่าจะเล่นได้ถึงขนาดนี้เนาะ โหเราดู ข้างหน้า9ดาวแม็ก จัดเต็มมาก ขอทีมง่ายๆหน่อยสิ โอ้โห1 2 3 4เนี่ยผมจะต้องมาสู้กับทีมที่มี9ดาวแม็ก2 3ตัวขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมนี่ก็4ตัว ต้องขึ้นมาสู้ถึงขนาดนี้นะครับคือทีมเราต้องสู้ชีวิตขนาดไหน ต้องขึ้นมาสู้กับตัว9ดาวแม็กในขณะที่ทีมผมจะเป็นตัว9ดาวธรรมดาทั้งหมดเลย ทีมนี้เป็น9ดาวเหมือนกันเป็น9ดาวธรรมดาเหมือนกันโอ้โหมีนาฬิกาปู่กับอัศวินครับ จะบินหรือเปล่า <laughs> เราเนี่ยโดนผลักกลับมายับยับอีกแน่เลย นาฬิกาปู่แน่นอนมันเป็นตัวที่ buff วิ่งเร็ววิ่งแบบวิ่งดีอยู่แล้วแล้วอนูบิสก็ อนูบิสใส่ขวานแน่เลยดูท่าแล้วเนี่ย ชึบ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 โอ้โหอนูบิสร่างคนด้วย เอาดิ เอามา โอ้โหเอเลนกระโดดข้ามหัวไป ยังไง ไปไป ไปไป ชึบชึบชึบอ้าว เอ๊บเอ๊บเอ๊บขอคูณ2หน่อยแล้วกัน ชึบ ขอดูหน่อย ไอ ตัวบาวอัศวินเนี่ยนะครับถ้าเป็น9ดาวธรรมดาเนี่ยผมยังจะพอสู้ได้อยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่เจอ9ดาวแม็กเนี่ยโอ้โห เอาเรื่องนะครับแทบจะไม่ไหวนะครับบางตานี่ก็คือแพ้แบบ 100% เลยสำหรับไอตัวอัศวิน9ดาวแม็กเนี่ยแล้วยิ่งใส่เกียร์แบบ เกียร์ขวานอย่างเงี้ยโอ้โห ผลักคือผลักเป็นแถบนะครับใช้เล็มกับอัศวินคู่กันนี่คือบรรลัยมากนะครับไม่มีทางดันกลับได้เลยถ้าเป็น2ตัวนี้ เฮ้ยชนะได้ว้า เจม่วงไม่ได้ดูผลงานเจม่วงเลยเมื่อกี้ เอามาอีกหนึ่งตานะครับ คุณป้างคุณป้างคุณป้าง โอ้นี่ไงเจม่วงเหมือนกันระบาดแล้วครับตอนนี้เจม่วงกับสล็อต ระบาดแล้วตัวสตันครับตอนนี้หลายๆคนคือเขาใช้กันแล้ว ผมมีบาวล็อกหนึ่งตัวทำไมเขาใช้บัตเตดกันนะ <laughs> นี่ลีกนี้ก็ค่อนข้างสูงแล้วนะ นี่ลีกนี้ก็ค่อนข้างสูงแล้วนะแต่ว่าเขายังใช้บัตเตดกันอยู่ทำไมอ่ะ หรือว่าบัตเตดมันแบบมันเสริมทีมได้ดีเหรอเอ๊ะยังไงฮะใครใช้บัตเตด9ดาวหรือ9ดาวแม็กอยู่ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อย ทำไมเขายังใช้กันอยู่ ผมคิดว่าบัตเตดมันถ้าไม่ใส่โจมตี skill แน่นอนอ่ะคือมันไม่ได้เลยนะบัตเตดอ่ะ เฮ้ยหรือว่าบัตเตดมันช่วยลบ buff ของสายพลังกลุ่มหน้าได้ แล้วมันก็จะทำให้เจาะทีมฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นถ้าเราใช้บัตเตดอย่างนี้เหรอ โอ้แล้วตอนนี้คือดูดิ สายพลังเราคือแบบอ่อนแอมาก บัตเตดมันลดหลบลดต้าน skill ใช่ไหม skill มันจะมี skill หนึ่ง stun มีลดหลบลดต้านมีทะลุอมตะโอ้โห แล้วสายพลังเราหายหมดเลย โอ้ my god โดนเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยไป โอ้โหแล้วมาติด ตรงนี้อีก อ่ะโดนผลักกลับหมดครับดูท่าแล้ว เอ้ยหรือเจม่วงมันยังไม่ถึงขั้นวะ <laughs> มันยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องเอากลับมาเล่นหรือว่าทีมผมไม่ดีเองหรืออาจทีมผมอาจจะยังมันอาจจะยังไม่ครบก็ได้ แล้วเวลาเจอกับตัวละครพวกนี้นะครับเอ้ยบัตเตดเหรอ เฮ้ยทำไมเขาใช้บัตเตดทีมเมื่อกี้ก็บัตเตดเหมือนกันนี่อันนี้ก็บัตเตดอีกตัวหนึ่ง นี่โอ้อันนี้ใช้หนอนแสงด้วยโอ้โหสายพลังเราหายหมดเลย นะครับ ฝั่งตรงข้ามใช้นาฬิกาปู่ตัวเดียวเหรอแทง เฮ้ยมันจะสุดเกินไปแล้วแสดงว่าเกียร์เนี่ยหนักหนาสาหัสครับตัวละครมันอาจจะไม่ได้ห่างกันมากแต่ตอนนี้คือเกียร์เราเป็นหลักเลยเกียร์เราแพ้ครับ ขอส่องเกียร์หน่อยโอ้โหขอส่องเกียร์หน่อย โอ้แพ้แพ้ชนะแพ้แพ้ชนะหมายความว่ายังไงกัน แวบโอ้โหจะไม่ให้แพ้ได้ยังไง1 2 3ดาบจระเข้ก็มี ยอมเหอะอย่างนี้อ่ะเห็นไหมบัตเตดจริงด้วยถ้าบัตเตดไม่มีโจมตี skill แน่นอนเนี่ยคือถ้าเกียร์ไม่ถึงจริงๆบัตเตดมันก็เป็นตัวที่ไม่น่าเล่นเหมือนกัน นะครับแต่ถ้ามีเนี่ยแล้วเอามาเล่นแต่บัตเตดเนี่ยมันจะมี skill นึงนี่ skill นี้ skill นี้ ลดหลบ ใบลดหลบลดต้านนะครับ skill ของบัตเตดเนี่ย skill เนี่ยมันเป็น skill ที่มันอาจจะดูธรรมดานะจริงๆแล้วอ่ะแต่เวลาไปเจอกับสายพลังเนี่ยบัตเตดเขาเจาะสายพลังให้ได้นะเป็นตัวละครที่มันดูไม่มีอะไรแต่ก็มีอะไร <laughs> สำหรับตัวบัตเตด เอาวันนี้นะครับสำหรับตัวเจม่วงก็ตามสภาพครับเจม่วงเจอธาตุแสงลุมเยอะๆเนี่ยเจม่วงก็จะไม่ไหว นะครับถ้าใครแบบเป็นทีมแบบดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากหาตัว stun ตัวเปลี่ยนร่างหนักๆแบบโดนทั้ง map นะครับเจม่วงนี่คืออันนี้คือ ระยะ skill ในข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้กว้างขนาดนั้นแต่ว่ามันมีข้ามมันมีกระเด็นเหมือนเป็นสะเก็ดกระเด็นข้ามไปได้นะครับบางทีเนี่ยเสกแบบพรึบเดียวหายทั้งแบบเปลี่ยนเป็นทั้งแผงเลยนะครับแล้วก็ความกว้างที่กระโดดบ้างข้ามบ้างหนึ่งบ้างหน้าหลังนู่นนี่นั่นนะครับเจม่วงก็จะเสกค่อนข้างที่จะกว้างมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะแม่นอยู่แล้วนั่นเองนะครับแต่ผมเห็นลีกสูงๆลีก Master เห็นอะไรเขาใช้กันเยอะนะ หรือว่าตัวผมทีมผมอาจจะยังไม่ถึงนั่นเองแต่ก็เดี๋ยวแบบเกียร์ถึงเดี๋ยวเขาเอาน้องกลับมาเล่นใหม่ละกันเดี๋ยวผมก็น่าจะสวิตช์เอาท่านอายกลับมานะครับดูท่าแล้วอมตะทีมผมยังไม่พอ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย